สัปดาห์ที่ผ่านมาพาทุกท่านได้รู้จักกับราชินีแห่งผลไม้ สัปดาห์นี้ขอพาทุกท่านไปพบท่านทูตแห่งผลไม้ไทย ไม่ใช่ใครอื่น มะม่วงของเรานั่นเอง โบราณว่าปลูกอะไรได้เช่นนั้น บ้านไหนปลูกต้นไม้แล้วได้ผลดก ว่ากันว่าบ้านนั้นลูกหลานเต็มบ้าน วันนี้คุณหรีดเลยพาหลานแฝดลองชิมมะม่วงสายพันธุ์ต่างๆ รวมวงด้วยคุณจอยรินลณี มาทายกันว่าครอบครัวคุณหรีด ลูกดกตามคำโบราณหรือเปล่า ติดตามรับชมครับ
มันอยู่นู่นน่ะเห็นไหมน่ะ
ไม่เห็น
สองคนทำอะไรกัน
เก็บมะม่วง ลอยลูก
มะม่วงรู้ไหมเนี่ย ก็บอกให้ต้นนี้ต้องแดดเยอะๆและจะได้มะม่วง สองคนเก็บมะม่วง เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะช่วงนี้ หน้าร้อนแบบนี้รับร้อนต้องรับมะม่วงชอบมะม่วงอะไร
ชอบมะม่วงน้ำปลาหวาน
มะม่วงน้ำปลาหวานขอโทษนะต้นนี้ไม่ใช่มะม่วงน้ำปลาหวานต้นนี้มีประวัตินะอาม่าปลูก
ว้าว
อ่าเข้าใจยังต้นนี้มะม่วงหนองแซงนะจ๊ะแต่ไม่ต้องไปเก็บ วันนี้สารพัดมะม่วงเลยเดี๋ยวเราไปดูกันอ้าวโปรดว่าง เราเข้าไปดูมะม่วงกันนะคะ ไป มะม่วงอะไรแพม
น้ำมะม่วงน้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานอ่ะมะม่วงน้ำปลาหวานอย่าลืมนะคะต้องใส่หน้ากากด้วยนะคะล้างไม้ล้างมือพกเจลแอลกอฮอล์หยุดเชื้อเพื่อชาติ แต่วันนี้จะมาแค่น้ำปลาหวานอย่างเดียวโอ้ยมันจิ๊บจอยเกินไป หลากหลายมะม่วงมากอ่ะแพมรู้จักมะม่วงอะไรพูดอ่ะ
หนูรู้จักอกล่องค่ะแล้วก็น้ำดอกไม้ค่ะ
อืม นี่คืออกร่อง หน้าตาอกร่องนะคะ ความลักษณะพิเศษจะ หอมมากแล้วลูกมันจะเล็กกว่าน้ำดอกไม้ชัวร์ต่างไซส์เลย อันนี้ junior มาก อันนี้จัมโบ้เลยนี่คืออกร่อง อกร่องก็มีอกร่องทองอกร่องเขียว ไม่ใช่มันไม่สุกนะบางทีเนี่ยอกร่องเขียวปอกออกมาก็จะสีเหลืองเลยเหมือนกัน จากอกร่องก็มาสู่น้ำดอกไม้ จะเป็นมะม่วงที่ฝรั่งชื่นชอบโปรดปรานมากเพราะอะไร เพราะว่าพวกเราคนไทยเนี่ยก็ปอกมะม่วงแนะนำให้ฝรั่งได้รู้จักทาน เนื้อมันเยอะ แต่ถ้าไปปอกอกร่องเนื้อมันน้อยเกินไปมันไม่ได้มันไม่รอดค่ะ และที่สำคัญที่สุด อกร่องเวลาปอกออกมาแล้ว มันมีเสี้ยนต้องปอกเป็น แต่ถ้าน้ำดอกไม้มันไร้เสี้ยน แต่เดี๋ยวเราจะแนะนำวิธีการปอกมะม่วง ปราบเสี้ยนอกร่องปราบยังไงนะคะ เรามาดูการปอกมะม่วงอกร่อง ที่จะทำให้มะม่วงไร้เสี้ยนสังเกตนะคะ มะม่วงไม่ปอกเปลือกนะจ๊ะ เลยหั่นออกมาเลยใกล้ๆเม็ด นี่ค่ะ แล้วหั่นออกมาเป็นชิ้นๆให้สวยงาม หลังจากนั้นทำสะพานโค้ง นี่แหละค่ะเป็นการปราบเสี้ยนนะจ๊ะ ปราบเลย มิฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทานมีเสี้ยนปั๊บเนี่ย ทานแล้วรู้สึกคันคอ เราจึงทำให้ผู้ปกครองไม่อยากจะให้ลูกหลานของเราทานมะม่วงอกร่องเพราะด้วยเหตุผลนี้ แต่ความอร่อยของมะม่วงอกร่องเนี่ยมันโอ้โห ที่สุดของที่สุด เชื่อไหมฝรั่งไม่รู้จักหรอก โอ้โห ถ้าฝรั่งทานอกร่องไปแล้ว จะลืมน้ำดอกไม้ไปเลย แต่อกร่องก็ไม่ใช่หาง่ายจ้ะ ช่วงไหนมีเราก็อกร่อง ช่วงไหนไม่มีก็น้ำดอกไม้พันธุ์ดีๆ ก็อร่อยเช่นกันค่ะ จากอกร่องเรามาสู่ยอดนิยมน้ำดอกไม้ที่มันไม่มีเสี้ยนเนื้อมันเยอะ แต่ความละเอียดความเนียน โอ้โห ต่างกันลับลิ่ว แต่มันได้เนื้อเยอะ ยิ่งทานกับข้าวเหนียวมะม่วง คือข้าวเหนียวมะม่วงจริงๆละลำพังทานมะม่วงอย่างเดียวก็อร่อยนะ แต่มาเจอกับข้าวเหนียวมะม่วงไม่รู้ใครคิด มันลงตัวนัวสุดๆ และนี่คือความต่างเห็นเด่นชัด หนึ่งผลของมะม่วงน้ำดอกไม้เนื้อมันเยอะขนาดนี้ แต่หนึ่งลูกของอกร่อง อกร่องมันเหลือน้อยนิดเหลือเกิน เขาจึงนิยมน้ำดอกไม้ เรามาชิมกันระหว่าง อกร่องกับน้ำดอกไม้อ่ะ อกร่อง เป็นยังไงมั่ง
อร่อยค่ะหวานพอดี
หวานยังไง
กำลังพอดี
หวานกำลังพอดี แพ็คเป็นยังไงอ่ะชิม อืม เป็นยังไงบอกหน่อย
หวานไม่หวานเกินอะ
อ่าไม่หวานก็ลองอกร่อง อ่าลองอกร่อง แล้วเปรียบเทียบระหว่างน้ำดอกไม้กับอกร่องนะจ๊ะ
เปรี้ยว
ลอง นี่คือคนรุ่นใหม่ จะไม่ชอบอกร่อง แต่ถ้าสำหรับหรีดน้ำดอกไม้ no ขอไปอกร่อง นี่ รู้จักไหมมะม่วงนี่ถ้าถามหรีดตอนแรกหรีดนึกว่ามันเป็นมะม่วงพันธุ์ฝรั่งเพราะรูปมันมีความละม้ายคล้ายฝรั่งดูหน้าเปรียบเทียบกับหน้า นี่หน้าหรีดนะเขาเรียกว่ามะม่วงพันธุ์ แอปเปิ้ล เหมือนแอปเปิ้ลไหมแอปเปิ้ล อาร์ ทู อี ทู นั่นคือ Apple Mango อ่ะชิมเลยมา Apple Thailand อืม อร่อยอ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะตามชิม
เปรี้ยวๆหวานหวาน
อร่อยดี อ่ะแพม ให้ลูกหนึ่งให้แพ็คลูกหนึ่ง เป็นมะม่วงพันธุ์แอปเปิ้ล อาร์ ทู อี ทู แต่รสชาติเหมือน แก้วขมิ้น อร่อยหนึบๆ yes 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 ไปต่อ มาสู่พันธุ์แอปเปิลจิ๋วและพันธุ์นี้เรียกว่ากำปั้นมา นี่ อือ อร่อยเลยอันนี้นะคะถ้ามาทำน้ำพริกมะม่วงยำมะม่วงพล่ามะม่วงหรือเอามะม่วงนี้ไปใส่กับน้ำยำปลาดุกฟู เลิศ กำปั้นเมื่อกี้หลีทานด้วยทั้งเปลือกอันนี้ปอกเปลือกละอ้าวเด็กๆทาน และเราจะมีน้ำตาลทรายผสมกับน้ำปลาเด็กสมบูรณ์เป็นน้ำปลาแท้นะจ๊ะ อย่างนี้เลยเมื่อสมัยเด็กๆนี่คือ โอ้โหแค่ดมก็หอมจะลุยจุยแจกเอาจิ้ม อร่อยมากนี่จิ้มอย่างนี้เลย นี่ต้องเจอกับน้ำตาล
น้ำลาย
อืมอร่อยมาก อ่ะจิ้ม อร่อยมากสุดยอดเป็นไงแพม เลิศ
อร่อยมากเลย
ลีจะบอกเลยนะว่า ลักษณะของมะม่วงกำปั้นอ่ะสมมติกินกับน้ำปลาหวาน เนื้อมันละมุนมากละมุนจริงๆอ่ะพริกเกลือใช่ไหมอืมกลับด้าน อร่อยค่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์เรียกว่างามเมืองย่า ทำไมถึงต้องงามเมืองย่าเพราะว่ามะม่วงนี้นะคะมันจะออกลูกดกมากดกจริงๆปลูกปั๊บ คุณขายตังค์ได้เลยอ่ะพูดง่ายนะขายได้เลยเงินเข้าเลยและใหญ่มากเห็นไหมเหมือนประมาณน้ำดอกไม้สีแดงเลย เรามาปอกกันดูว่างามเมืองย่าเป็นอย่างไรจ้ะนี่คือหน้าตาของงามเมืองย่านะจ๊ะเห็นไหมเหมือนไหมเหมือนน้ำดอกไม้เลยแต่เป็นน้ำดอกไม้แบบพ่อแม่น้ำดอกไม้เพราะว่ามันใหญ่และเยอะกว่านะจ๊ะ สวัสดีจ้าจอยสวัสดี
สวัสดีค่ะ โห หนูก็เลยหยิบมะม่วงที่บ้านมาเผื่อ
มาเลยนี่มาอีก นี่มีมะม่วงเหรอเนี่ย
หวังว่าแบบเผื่อเผื่อแบบว่าจะไม่มีแบบที่นี่แต่ว่าที่นี่หนู
นี่พันธุ์อะไรเหรอแอปเปิ้ลจริงเลยเนี่ย
เป็นมะม่วงอืมเดี๋ยวขอ search Google แป๊บนึงนะคะ
นี่ไงอาดูอีดู
เหมือนกันนะอย่างเงี้ยค่ะ
อาจอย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 ขอเชิญงามเมืองย่า
เดี๋ยวนะคะ
จอยนี่
อะไรนะ
this is งามเมืองย่า จากจังหวัดสระบุรีแต่พันธุ์นี้ปลูกปั๊บ
ละคร
ออกลูกทันทีแล้วลูกขึ้นตั้งแต่ต้นยันพื้นลูกเยอะมากถ้าเป็นพืชเศรษฐกิจเนี่ยปลูกได้เลย
โอ้ งามเมืองย่า
งามเมืองย่าอ่ะจอยลองชิมชิมชิม
อร่อยไหมคะรสชาติเป็นไงคะถามเพื่อนหน่อย
หวานอร่อยมาก
หวานอร่อยมากอันนี้ให้คะแนนที่หนึ่งไหมคะ
อืม อ่ะแพ็ค
อร่อยค่ะ
จริงเขาเชื่อตำราโบราณว่า ถ้าต้นไม้ที่ต้องออกลูกออกผล
ค่ะ
ถ้าลูกผลเยอะแสดงว่าคนนั้นลูกดกบ้านหลีดมะม่วงเยอะมากเลยแม่ปลูกถ่าย
ค่ะ ค่ะ
ว่าคุณพ่อคุณแม่หลีดมีลูกกี่คน
อุ้ยนี่เขายกมืออะตายแล้วกดดันมากอ่ะขอทายก่อนนะคะ
ถ่าย
เยอะเยอะมันลูกลูกเยอะไหม
เยอะมาก เยอะมาก
เจ็ดคน
เจ็ด
ผิดหมดเลยทั้งสามคน
เฮ้ย
มาลองทายกันเล่นๆดีกว่า คุณผู้ชมคิดว่าคุณหรีดมีพี่น้องทั้งหมดกี่คน จะมากกว่าหรือน้อยกว่าเจ็ดหรือจะมีสิบเอ็ดคน ครบทีมฟุตบอลไปเลย พิมพ์คำตอบไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง แล้วไปฟังคำตอบกันเลยครับ
มีลูก
สิบเจ็ดคน
สิบเจ็ดคน
จริงปะเนี่ย
แท้งแท้งแท้งไปสิบคน
คลอดทุกคน แล้วก็ตายกว่าจะมีพี่สาวคนแรก
ค่ะ
เสียไปแล้ว one two three four five ห้าคนพี่สาวหลีดไม่เหลือเลยขึ้นไปอยู่บนสวรรค์พี่สาวคนโตปัจจุบันเนี่ยเท่ากับเป็นคนที่หกแล้วพ่อแม่เดียวนะจ๊ะไม่ใช่ว่าอันนี้แม่หนึ่งแม่สองหรือพ่อหนึ่งพ่อสอง no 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 ทายว่าหลีดเป็นลูกคนที่เท่าไหร่
ค่ะ สมมติ
แหม จากหน้าตาที่อ่อนกว่าวัยขนาดนี้ คุณผู้ชมคิดว่าคุณหรีดเป็นคนที่เท่าไหร่ จะคนแรก คนกลางๆ หรือจะเป็นน้องคนสุดท้องไปเลย ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหม ไปฟังเฉลยกันครับ
อย่าห้ามจะ
สิบสอง
เอาสิบหก
สิบสอง สิบหก
ตายแล้วสิบเจ็ด
หลีเป็นลูกคนที่สิบห้าค่ะ
อ่าผิดทั้งคู่
ใช่เพราะว่าต่อจากหลีดเสียหนึ่งแล้วมีน้องชายหนึ่ง
ไอ้ผิดทั้งสาม หนูพูดจริงๆนะบ้านหนูปลูกมะยมมะม่วงไม่มีลูกเลย
บ้านมีลูกกี่คน
สองคน
แม่มีลูกกี่คนแม่
สองคนไม่มีลูกเลย
มันจะไปขึ้นยังไงล่ะมีลูกอยู่แค่สองคน
เชื่อถือได้พี่สาวหนูก็ไม่มีลูกหนูก็ไม่ได้แต่งงาน
เออ เออนั่นแหละคือจบละ
บ้านหนูโค่นให้หมดเลยอะไรที่มีลูกช่างมันไม่น่าจะ work ค่ะ
เอาละนี่คือเรื่องราวของการปลูกต้นไม้ที่จะให้มีลูกดกเรากลับมาสู่มะม่วงกันต่อไหมคะจอย
อยากทานมากเลยค่ะ
เมื่อกี้นี้จอยเอามา มะม่วงกำปั้นมาลองดูหน่อยอันนี้เมื่อกี้นี้เรา
ค่ะ
junior นะคะอันนี้คือ
ค่ะ
senior
ค่ะ
ลองปอกไหมเพราะเมื่อกี้ลองกันแล้วอ่ะลองอันนี้หน่อยอ่ะผลไม้ทั้งหมดวันนี้ต้องขอบอกเลยว่ามะม่วงแปลกๆมาจากจังหวัดบ้านเกิดเมืองนอนของลี
สุกแล้วมาค่ะ
จังหวัดสระบุรีค่ะภูมิใจนำเสนอมาก
มะม่วงหลากหลายสายพันธุ์ที่เราเห็นทั้งหมดนี้ เป็นผลิตผลอันแสนภาคภูมิใจจากสวนมะม่วงจรูญรัตน์ บ้านหินกอง อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี
อ่ะมาจอย เป็นอย่างไร แฮะสังเกตพี่จอยไม่เห็นมีอาการเปรี้ยวบ่งบอก
เดี๋ยวพี่ทำให้นะ เปรี้ยวจริง จอยอะเป็นคนชอบทานมะม่วงเปรี้ยว
อืม
จอยว่ากินทั้งเปลือกอะมันทำให้เปรี้ยวน้อยลง
ต่อไปเอาของจอยมั่ง
ค่ะ
กำปั้นแบบสุก
แบบสุก
อืม
อร่อยไหม ไม่เปรี้ยวแล้วค่ะ
เกือบจืดเลย
มันเออใช่ใช่มันค่อนข้างจืด
ใช่มันจืดเลย
มันจืด
เข้าสู่
อะไร
มหาชนกต้องทานที่สุกจึงจะอร่อยสีเหลืองอะไรจำปาเหรอ
อ๋อ มหาชนก มหาชนกเหรอ
นี่คือมหาชนก
แต่มันแต่มันดิบมันจะไม่ค่อยน่ากิน
แต่ปกติแล้วต้องรับประทานแบบสุกจึงจะอร่อยนะคะแต่จอยบอกว่ามหาชนกจะมีกลิ่นพิเศษเอกลักษณ์เฉพาะตัว
แต่นี่มันดิบอยู่
แต่ก็หอมนะ
ถ้าสุกคือบางคนชอบค่ะแต่ว่าเหมือนเวลาคนเอาไปทำอาหารน่ะ
เออหอมนะ อ่ะหอมหอมเลยหอม
แต่หนูว่าดิบดิบหอมก็สุก
หอมอ่าต่อจากนั้นเราไปสู่น้ำดอกไม้มะม่วงนั่นคือน้ำดอกไม้สีม่วง ที่เรารู้จักคือน้ำดอกไม้หน้าตานี้
อืม
น้ำดอกไม้ทอง
ค่ะ
อันนี้น้ำดอกไม้ม่วงไปปอกกันจ้ะ อื
เนื้อมันก็ดูแบบ
ม ดูดีนะ
ใช่ดูแบบไม่ไม่เละอ่ะ
ดูเหมือน ใช่ใช่ อ่าต้องลองอันนี้ละ เราขบวนการชิมนะคะ
น้ำดอกไม้สีม่วงค่ะคุณหลีดล่ะคะ
น้ำดอกไม้สีม่วงมาเดี๋ยวเราชิม เป็นไงแพม
หวาน
มีกลิ่นนะ
ก็เนียนนะจอยแต่ถ้าถามว่าหอมไหม
ไม่แบบน้ำดอกไม้สีทองมันจะหวานกว่าหอมก่ว่า
ไม่ ไม่ ใช เนี่ยแหละหรืออาจจะเป็นที่มาจึงไม่นิยม
จริง
จึงมาเป็นที่นิยมของอันนี้
ค่ะ
อาจจะเอาอันนี้ไปทำอะไรรู้ไหมสลัดหรือเอามะม่วงเนี่ยไปทำปอกเปี๊ยะกุ้งมะม่วง
อืม
แบบนี้ก็จะอร่อยนะคะอ้าวเรายังไม่จบจากนี้นะคะจอยปกติเราก็จะรู้จักมะม่วงมันเขียวเสวย
ค่ะ โอ้
มะม่วงมันหนองแซงอย่างเช่นหน้าบ้านหลีเนี่ยคุณแม่ปลูกมะม่วงมันหนองแซงมันจะมีความหวานและกรอบอร่อยหารับประทานยากแต่อันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์เขียวใหญ่ มันใหญ่สมชื่อเลยและมีอีกหนึ่งมะม่วงจอยรู้จักไหม
ค่ะ
ฟ้าลั่น
วิหนูชอบทาน
เออเป็นยังไงฟ้าลั่นเล่าเล่าเล่า
มันมัน มันมัน
เวลาปอกปั๊บมันลั่นเลย
ด้านใช่
สมชื่อคือฟ้าลั่น
ค่ะ
รสชาติ
มันมันกรอบกรอบหนูบอกไม่ถูกอะมันก็เป็นมะม่วงมันนะคะ
อ่าเนี่ยแม่บอกแล้วก็คือมะม่วงมันเราไปสู่มะม่วงซุปเปอร์จัมโบ้ของเรา
เอาอร่อยอ่ะ อะไรนะ โชคไพ
โชคไพบูลย์
บูลย์คือใหญ่กว่าหน้าหนูอีกอ่ะมิดไหมอ่ะมิดปะ
มิดเลย
มิดไหม
มิดเลย
ลองใส่หน้าแพมเกิน
โอ๊ยแคมอยู่ไหนอ่ะ
ใหญ่มาก
โชคไพบูลย์
โชคไพบูลย์อาจจะต้องถือแล้วก็เก็บไว้เลยเพราะว่าเราไม่ทานเพราะเราอยากมีโชคแต่อยากให้เห็นว่าหน้าตาโชคไพบูลย์เป็นอย่างไร ต้องผ่าค่ะ
ขา
โชคไพบูลย์
โชคไพบูลย์ลูกใหญ่
ลัคกี้ลัคกี้
นะคะเด็กๆ
อืม
อืม
ปล่อยม่วงดูหน้าพี่จอย
พูดมีรสชาติประหลาดมากอะเนาะรสชาติเป็นไงคะ
คือชื่อชื่อดีนะคะ ต้องยอมรับว่าหนึ่ง
มันรสชาติประหลาด กลิ่นก็แปลกค่ะ
ลูกมันใหญ่ มันแปลกไม่ลอยอ่ะ แต่ว่าเอารับโชครับชัยแล้วกันนะ
เอานะ
มาตบท้ายกันที่เขียวสามรสเขียวสามรสอร่อยนะจ๊ะจอยต้องชิมเขียวสามร
เกี๊ยวสามรสแนวไหนคะมันมันแนวมัน
ส แนว แนวอร่อย
อร่อยอ่ะ มีคน confirm ว่าอร่อย
อ่ะแพมต่อเลยเอาออกไปเตรียมข้าวเหนียวมะม่วงเลย
ว่าอร่อยจริงหวานหวานนิดนิดเปรี้ยวๆหน่อยหน่อย
เรียกเองให้น้ำไปเตรียมสิ
ไหมคะ
มันเปรี้ยวตรงนี้
เด็กทานได้ผู้ใหญ่ชอบ
ค่ะ
หนึ่งมัน
มัน
สอง
เปรี้ยวนิดนิด
อืม
หวานหน่อยหน่อย
อืมครบรสเลยแต่พูดถึงมะม่วงเมื่อไหร่ปั๊บที่มันดังมากก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนี่เลย
ค่ะ
ข้าวเหนียวสามสีด้วยนะจ๊ะจอย
ค่ะ
สีใบเตยสีอัญชันและสีธรรมชาติ original
สารพัดมะม่วงขนาดนี้จะขาดของคู่กันอย่างข้าวเหนียวไปได้ยังไง เมนูข้าวเหนียวมะม่วงแสนอร่อย ที่มาพร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ คุณจอยรินลณี จะทำให้คุณผู้ชมหิวได้ขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ
และเราก็ต้องตบท้ายด้วยข้าวเหนียวมะม่วงของรีดเป็นมะม่วงอกร่องชอบมากเลย
อื
อือหือข้าวเหนียวสามสีนะจ๊ะ
เป็นไงคะ
คนละเรื่องเลย คนละงานเลย
อ
คืนละงานเลย
ม
ขอบอก
ไม่ให้หนูจะบอกว่าเลยว่าคะที่บ้านหนูอะ
อืม
ถ้าเกิดว่าสมมติไปงานเลี้ยงบ้านหนูแบบฉะเชิงเทราใช่ไหมคะ
อ๋อเขาฉะเชิงเทรา
คือ ไม่ใช่คือถ้าผู้ใหญ่อาจจะกินหกล่องถ้าเด็กจะกินน้ำดอกไม้
อืม อ๋อ
เห็นไหม เด็กๆจะบอกว่าเอาน้ำดอกไม้เพราะว่าคนกินเป็นจริงๆเขาจะกินหกล่อง
ใช่ จริง ถูกต้อง
เพราะว่ากลิ่นมันจะหอมกว่า
หอมกว่าเนื้อละเมียดละเมียดกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็นุ่มนวล
หนูก็อยากจะอยู่ฝ่ายเด็กนิดนึงหนูก็เลยเอาน้ำดอกไม้
อืม <laughs> อร่อยนะ อร่อย อืม เราก็จบท้ายด้วยเรื่องราวของมะม่วง วันนี้สถานการณ์โควิดแบบนี้ รัฐบาลประกาศขอร้องให้พวกเราอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ เราก็ต้องปฏิบัติตาม เราเคยชนะเขามาแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้มันเกิดขึ้น เราก็ต้องคนละไม้คนละมือก็ต้องช่วยกัน ออกจากบ้านมาไร นะคะ ก็ปิดใส่แมส ล้างไม้ล้างมือบ่อยๆ อาบน้ำอาบท่า แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ อย่าไปอยู่ในที่ชุมชน เราอยู่กันเองในครอบครัวเรา แต่เราต้อง make sure ว่าไปไหนไม่ได้นะ แต่เราก็มีความสุขอยู่ที่บ้านเราได้ เพราะว่าเราต้องขอบคุณภูมิอากาศบ้านเรา
ค่ะ
หน้าร้อนแบบนี้ผลไม้เยอะมาก หนึ่งในนั้นคือมะม่วงและเป็นมะม่วงที่สร้างรายได้ให้กับประเทศมากมายพอสมควร
ค่ะ
และนี่ก็คือข้าวเหนียวมะม่วงที่เราชื่นชอบกินได้ทั้งปี ก็ขอฝากไว้อาจารย์อยากจะฝากอะไรกับแฟนๆหน่อยไหมอ่ะ
อืมก็อย่างที่คุณหรีดบอกเลยค่ะอยู่เชื้อเพื่อชาตินะคะยังไงก็อยู่บ้านกันแล้วก็แบบ
อืม อืม อืม
save ตัวเองนะคะการ์ดอย่าตกแต่ว่าอย่าน้อยด้วย
อืม และ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และ
กดกระดิ่ง
สั่นกระดิ่งรัวๆนะจ๊ะ กิ้ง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 เลยนะคะ เราจะได้มีเรื่องราวดีๆ มาฝากกัน